กาศยามแลงครับผม โอ้โอ้ตีกันยังออกไปลูกออกไปอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน อย่าตีกัน อุ้ยอย่าตีกันออกไปลูก เร็วมาพี่ลูกกุ๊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 กตีกันยัง แล่นไปกินข้าวแหละ มาตีกันเชย <laughs> ที่สำนักสงฆ์ดงยางบรรยากาศยามแลง เล่นกับไก่ <laughs> นะครับ ไม่ใช่แนวกินหรอกไม่ใช่แนวกินของน้อง บรรยากาศยามแลงครับทุกท่านนะครับ กาแฟมานี่ลูกมานี่มาเร็วมาเร็ว <laughs> บรรยากาศนะครับ ไก่เจ๊